สวัสดีครับพบกับพวกเราชาว Dcar อีกครั้งนะครับวันนี้พบกับผมเบส Dcar และ
น็อต Dcar ครับ
วันนี้เราจะมาพาเจ้า Freed มาขายไม่ได้มารีวิว
ไม่ขาย
ครับ
ขายขายขาย
อ๋อไม่ขายไม่ขายไม่ขายน็อตไม่ขายผมขายครับ
ขายขาย โอ้ยผมผมก็ขายผมอย่าเล่น
มากับรุ่นอะไร
Honda Freed ปีสิบสี่แอร์หลังสามจอครับ
ปุสามโก้นั้นโก้จริงๆ
ตึ๊ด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 
เต้นดิ
ตึ๊ดตึ๊ดอะไรวะเนี่ยพี่
ไม่เต้นอ่ะ
ไม่เอาเหนื่อย
ปีสี่ก็อย่างที่บอกครับตั้งแต่ปีสามเป็นต้นไปก็จะเป็น Minor Change
Minor change
ก็คือจะเป็นไฟขาวแล้ว
ครับผม
กระจังหน้าแบบนี้เป็นโครเมียมคันนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกข้าง
แล้วมาพร้อมกับล้อขวด ซี อี ยี่สิบแปดมาพร้อมกับยางเลนเซลครับหนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบห้า
นี่ล้อใหม่ยางใหม่
ใช่โอ้ยนี่เราให้เขาขนาดนี้เลยเหรอ
ซะด้วย ใช่ รถใหม่ๆก็ต้องให้ล้อใหม่ยางใหม่เอาไปใช้ยาวๆไปไปเรื่อยๆไปดูด้านหลังต่อ
ก็ เอาละครับมาถึงข้างหลังนะครับคันนี้ก็จะเป็นตัว
ครับ
minor change สังเกตง่ายๆเลยก็ดูที่ไฟท้ายครับจะเป็นตัว C ครับและคาดเอวก็จะยาวกว่าตัวยังไม่ minor เขาเรียกว่าคาดคาดเอวนะ
คาดเอวแล้วกัน
โอเค
ใครเรียกอะไรไม่รู้เราเรียกคาดเอวแล้วกัน
ครับผมถ้าคาดเชือกอะถ้าคาดเชือกนี่ใส่กันแตกเลยนะเฮ้ยไม่ใช่พี่เบสน้องเอง
ก็ คาดเชือกก็มาดิ ก็มาดิ <laughs>
<laughs> อะไรวะเนี่ย
มามาสู่ภายในเลย
โอเคครับ
ก็รู้อยู่ว่า Honda Freed เนี่ยภายในเขาแบบกว้างขวางอเนกประสงค์คันนี้ก็มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำด้ายแดงอ่าการพับเบาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับสามารถวางของได้
อืม เบาะ เบาะดำด้ายแดงครับ ครับผม ครับผม
แล้วก็ถ้าเบาะลงก็สามารถโดยสารได้ หกถึงเจ็ด ท่าน
ใช่ครับ
สบายสบายแล้วเรื่องการชนเป็นไง
ไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่มีการชนไม่มีอะไร
ไม่เห็นเม็ดอาร์คอะไรวะ <laughs> รถคันนี้ไม่มีชนแน่นอนครับอาร์คเดิมอะไรเดิมน็อตไม่มีขยับครับ
ครับผม อ่าเดิมพันด้วยชีวิตเซลน็อตเลยนะครับ
อ่า ครับผมเซลน็อตคนเดียวครับ
เฮ้ยกูด้วยดิโอ้ต้องบอกเขาหน่อยว่า
<laughs> ใช่
เรากล้าเดิมพันด้วยชีวิต
ใช่ใช่ครับ
อ่ารถคันนี้ไม่มีชนครับแน่นอนสบายใจได้คันไหนมีอะไรตำหนิตรงไหนเราแจ้งหมด
ครับผม แจ้งหมดครับ
เราไม่มีการหลอกลวงลูกค้านะครับ
และ และยิ่งถ้าเป็นแบบพวกรถชนหนักน้ำท่วมตัดต่ออย่างนี้เราไม่ซื้อเข้าอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
เราไม่อยากมาเสียลูกค้า
ใช่ครับ
ที่น่ารักของเราไปดีกว่า
เพราะฉะนั้นเรื่องชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีที่เราแน่นอน
ใช่ครับ
ไปเราพาไปดูภายใน
แน่
แน่เปิดเองซะด้วย
อย่างที่บอกครับผมว่า Honda Freed เนี่ยครับเขาจะมีจุดเด่นเลยคือเรื่องประตูสไลด์ครับพี่เบสตรงนี้จะเป็นประตูสไลด์ครับสามารถเปิดปิดบังคับจากตรงนี้ได้จากรีโมทได้แล้วก็จากตัว
ครับผม
ด้ามจับได้เลยนะครับ
อ่าทำไมถึงมี <laughs> multifunction ครับเซลน็อต
เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปครับพี่แล้วก็เป็นสามจอแอร์หลัง
ที่เขาเรียกกันว่าแอร์หลังสามจอ
ใช่ครับก็
คือตัวนี้เลย
สามารถควบคุมวิทยุจากพวงมาลัยได้เลย
อ๋อ
ครับผมข้างเลย
ต้องพูดก่อนนะครับว่าส่วนมากแอร์หลังสามจอเนี่ยจอด้านหลังส่วนมากก็จะชำรุดซะเป็นส่วนใหญ่
อ่าครับผม
เนื่องด้วยระยะเวลาที่ออกจากศูนย์มามันก็คงเสื่อมสภาพแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันคันนี้เป็นไง
ครับผม แล้วถ้า ครับทางด้านหน้าก็คือนี่ก็ยังโอเคอยู่ครับก็จะมีจอครับสามารถเปิดดูเป็นกล้องหลังได้ครับพี่
อะไร อ่ามีกล้องถอย
จะเชื่อมต่อกล้องหลังครับใช่ครับ
แอร์เป็นดิจิตอลนะครับ
ใช่ครับ
และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแอร์
ใช่แอร์หลัง
เนี่ยผมนั่งข้างหลังเนี่ยสบายมากแอร์เป่าหน้าเย็นสบาย
เย็นเลยแหละ ปรับความแรงจากด้านหลังได้เลยนะครับ
อ่าสามเบ อร์ถ้าจะไม่มีคนนั่งหลัง
ก็ปิด
ปิดได้เลยครับไม่จำเป็นจะต้องเปิดตลอดนะครับ
ครับผม อ่าครับผมภายในคันนี้นะครับอย่างที่เราแจ้งไปจากด้านหลังคือคันนี้จะเป็นเบาะสีดำด้ายแดงนะครับภายในโดยรวมถือว่าโอเคครับรถสวยมากคันนี้อยากให้ลูกค้ามาเห็นเลยคือสวยจริงๆครับสวยทุกคันอยู่แล้วครับของผมแต่คันนี้ผมชอบอ่ะมันเป็นแอร์หลังและเบาะดำแบบนี้เราไม่ค่อยมีอ่ะ
ครับ อืม ปกติแอร์หลังที่เราเห็นบ่อยๆจะเป็นเบาะสีเบจซะส่วนใหญ่อันนี้เป็นหนังดำด้ายแดงแล้วเป็นแอร์หลังอ่าสวยเลย
ใช่ครับ สวยอ่ะ มันดูสปอร์ตอะครับถือว่าโอเคครับภายในให้อยู่ในหลัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
โอเคแจ๋วเลยรถภายในสวยขนาดนี้ดูหน้าดีกว่าว่ามันสวยแต่รูปหรือเปล่ามีชนหรือเปล่า
ครับผม อ่า เดี๋ยวไปเปิดห้องเครื่องดูกันดีกว่าครับ
ไปครับ
Okay.
เอาละครับแล้วก็มาอยู่ภายใต้ห้องเครื่องแล้วตรงนี้
ครับ
ก็จะเป็นเครื่องเดิมของเราก็คือเป็นเครื่อง พันห้าร้อย หรือรหัส แอล สิบห้า นั่นเองครับ
ใช่ครับเรื่องการชนหนักอย่างที่บอก
ไม่มีครับดู
เดิมสนิทฝาสติกเกอร์ครบน็อตไม่มีโอ้โหน็อตไม่มีขยับไม่เคยผ่านการทำสีเกี่ยวกับตัวคันกับหัวน็อตแน่นอน
ดูน็อตเลย ขยับ ครับผม ใช่ครับ
รถแอร์หลังสามจอที่เขาหากันเยอะสวยๆสีขาวเสนอขายอยู่เท่าไหร่ครับ
ห้าแสนหกหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับเครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มเลยใช้เงินออกรถแค่นิดหน่อยครับ
แต่หากท่านเครดิตดีจัดได้ล้นด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ยอดทะลุทะลวงมากขอให้ท่านเครดิตดี
<laughs> ครับผม
โอเคครับถ้าอยากเห็นรูปคันนี้หลายๆมุม
รวมๆเลยอ่ะก็เข้าไปดูได้ที่เพจ
อ่า
Dcar ของเราตรงนี้ครับ
ตรงนี้ครับ ถ้าอยากดูคลิปวิดีโอของเราหลายๆมุมก็เรามีทาง
ครับผม
YouTube YouTube Channel ของเราที่
ใช่ครับ
Dcar Channel ครับด้านล่างนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ครับผม แล้วก็กด กะเออกระดิ่งนะ
กระดิ่ง อ่ากระดิ่งพอเพราะถ้าข้างล่างมันจะเป็นกะ
โอเค ก็ดอ <laughs> ไม่ได้ครับวันนี้โอเค
อ่าแล้วก็ฝาก TikTok
TikTok อ่ะ
TikTok ก็จะเป็นฉากหลุดฉากอะไรเบื้องหลังนิดหน่อยครับอ่าทางนี้เลยครับ
จากแบบเบื้องหลังครับผม
TikTok ที่ Dcar นะครับ ถ้าสนใจรถคันนี้หรือคันไหนๆก็ตาม
ครับผม
สามารถโทรมาตามเบอร์นี้เลยครับมีเซลล์สี่ท่านนะครับชอบคนไหนโทรคนนั้นแต่ถ้าให้ดี
แต่ น็อตดีกว่าครับ
ส่งให้อย่างนี้หวานเจี๊ยบโอเคพอยัง
พอแล้วพอแล้วโอเค
เอามือลง โอเคครับสำหรับวันนี้ก็พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน
ครับผม
ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ